คุณเคยคิดไหมว่าความเงียบที่สุดขีดนั้นมันน่ากลัวได้ถึงขนาดไหน และจะมีโศกนาฏกรรมใดที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องหยุดหายใจและเฝ้าฟังเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากใต้พื้นดินลึกกว่าตึกสิบชั้น นี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงสร้อยเพชรบุญน้อยวัยเพียงขวบเศษที่ชีวิตของเธอนั้นถูกกลืนหายไปในรูมรณะที่เกิดจากความประมาท และวันนี้เราจะพาคุณลงไปในความมืดมิดนั้น เพื่อไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นใน ห้า วันแห่งความหวังที่จบลงด้วยน้ำตา หนูน้อยวัย สิบหก เดือนคือสร้อยเพชรบุญน้อย เด็กหญิงสร้อยเพชรมีบุญน้อยจริงๆสมชื่อ เพราะต้องจบชีวิตลงภายในรูเสาเข็มที่มีความกว้างเพียง ยี่สิบ เซนติเมตร ณ ไซต์งานก่อสร้างโรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่ตั้งอยู่บริเวณริมถนนวิภาวดี ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาถึง ห้า วันกว่าจะกู้ร่างของหนูน้อยขึ้นมาได้ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนั้นคือเช้าวันอาทิตย์ที่หลายคนถือว่าเป็นวันของครอบครัว แต่สำหรับสมภารบุญน้อย เช้าวันอาทิตย์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กลับต้องผจญกับชะตากรรมที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ในฐานะของแม่ เธอทำได้เพียงร้องไห้ เพราะไม่สามารถช่วยเหลือลูกสาววัย สิบหก เดือนได้ ทำได้แต่รอเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเท่านั้น แต่เดิมนางสมภารเป็นหญิงสาวที่จำต้องมาขายแรงงานที่ไซต์งานก่อสร้างโรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่ตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดี และในช่วงเช้าวันนั้น เธอได้ฝากลูกสาวไว้ต่อแตะไว้กับป้าให้ช่วยดูแลตรงที่พักใกล้ไซต์งานก่อสร้าง ก่อนที่เธอจะไปจ่ายตลาด ระหว่างนั้นเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อสร้อยเพชรหนูน้อยได้หายไป ป้าของเธอระดมคนช่วยกันตามหา กระทั่งได้ยินเสียงร้องไห้ดังแว่วขึ้นมาจากรูเล็กๆ ที่เป็นเสาเข็มขนาดกว้างเพียง ยี่สิบ เซนติเมตร และลึกถึง ยี่สิบสี่ เมตร เมื่อเอาไฟฉายส่องลงดูก็เห็นร่างของเด็กน้อยอยู่เลือนลาง จึงมั่นใจได้แล้วว่าเด็กพลัดตกลงไป เพชร เพชร เพชรได้ยินแม่ไหม นางสมภารพยายามเรียกลูกสาว ใครที่ได้เห็นเธอณตอนนั้นต่างรู้สึกเวทนากับภาพตรงหน้า นางสมภารร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่ปากหลุม หลังจากทราบข่าว ปากของเธอก็พร่ำร้องเรียกแต่ชื่อลูก ซึ่งสร้อยเพชรก็ร้องไห้ได้ยินเสียงแว่วๆขึ้นมา เบื้องต้นทีมช่วยเหลือได้หย่อนสายออกซิเจนลงไปในหลุม เพื่ออย่างน้อยจะได้มีอากาศหายใจ ในเวลาต่อมาพลตำรวจตรีศักดิ์พีปักกมกุล ผู้ช่วยผบชน ได้ไปอำนวยความช่วยเหลือ ซึ่งวิธีแรกที่ใช้ก็คือขูดตะขอเหล็กหย่อนลงไปในรูเสาเข็ม เพื่อตรวจสอบความลึกจนกระทั่งหย่อนไปสิ้นสุดที่ระยะ สิบสี่ เมตร และทันทีนั้นเสียงเด็กน้อยร้องก็แว่วดังขึ้นมา แสดงว่าเด็กยังคงมีชีวิตอยู่ และถึงแม้สปอตไลท์จะถูกฉายลงไป แต่ทุกคนก็ยังคงมองไม่เห็นความหวังในการช่วยชีวิต ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะพยายามช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง แต่เพราะหนูน้อยสร้อยเพชรยังเป็นเด็กเล็กเพียงขวบเศษ ไม่สามารถ